สวัสดีครับวันนี้เรามาลอง ปารังนะครับ ก่อนจะส่งนะครับ ปารังแหนบจิ๊บนะครับ สองเล่มนะครับ สองเล่ม เราลองกับไม้กระถินนะครับ ซึ่งเป็นไม้ที่ ค่อนข้างจะแข็งนะครับซึ่ง มีด หลายๆเล่มเนี่ย บิ่นมาแล้วนะครับกับไม้กระถิน ความคมนะครับ ความคมนะก่อนที่ยังไม่ลองนะครับ ก่อนที่ยังไม่ได้ทดสอบ ก็จะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เล่มสองนะครับ เล่มสองก็ประมาณนี้นะครับ เล่มสองก็ประมาณนี้ ตัวนี้เป็นคม คอนเวกแก้มเท่านะครับคอนเวกแก้มเท่า ส่วน เล่มเล็กนะครับ ส่วนเล่มเล็กนี่เป็น คมซ้ายนะครับคมซ้าย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มาดูกัน ในเบื้องต้นลักษณะของการกินไม้ในลักษณะ นะครับอันนี้คือกินไม้ในลักษณะ ฟันเฉียงนะครับ นี่คือลักษณะฟันเฉียง กินไม้ลักษณะนี้นะครับ ในขณะที่ เจ้า คอนเวกแก้มเท่านะครับ เขากินมาลักษณะคล้ายๆกัน นะครับ ทีนี้พอมาถึง ผมจะฟันในแนวตั้งนะครับ ฟันไม้ในแนวตั้งเพราะว่าแนวแรงต้านมันสูงนะครับเราจะได้ เช็คดูคมด้วยนะครับว่า เราจะได้เช็คดูคมด้วยว่า มันจะขาดไหมนะครับนี่คือการทดสอบมีดนะครับเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับก็คือกรณีที่มีดจะคมขาดเนี่ยก็คือ ในลักษณะฟันลักษณะนี้แหละนะครับก็คือลักษณะการฟันอัดนะครับ ตัวนี้เป็นคอมแบกแก้มเท่านะครับ การระเบิดไม้จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเท่ากันสองข้างนะครับ มันจะไม่เหมือนคมที่แบ่ง นะครับ ถ้าคมแบ่งเนี่ยมันจะระเบิดไม้ดีกว่านี้นะครับ ทีนี้เรามาดู การกินไม้ในลักษณะการฟันเฉียงบ้างนะครับ การฟันเฉียงของแก้มเท่านะครับ นี่คือการจิกไม้ของแก้มเท่านะครับ นี่คือการจิกไม้ของแก้มเท่า ทีนี้มาดูสภาพคมนะครับ คมก็ถือว่า โอเคอยู่นะครับ คมก็ถือว่าโอเคอยู่ เรามาเช็คความคม ดูว่ามันจะเหลือไหมนะครับ นี่คือ ความคมหลังจากที่ฟันไปแล้วหนึ่งแผลนะครับ ฟันด้วยการอัดหน้าตรงนะครับ ไม้ท่อนก็จะประมาณนี้นะครับท่อนประมาณนี้ ต่อไปนะครับ ต่อไปเราดูเล่มเล็กกันนะครับ เล่มเล็กคมซ้ายนะครับเล่มเล็กคมซ้าย ความคมก็เหมือนที่ ทดสอบไปในเบื้องต้นนะครับ จะฟันตรงใหญ่ๆนี้แล้วกันไม่รู้ว่า เมมโมรี่จะพอหรือเปล่านะครับ ฟันตรงนี้เลย จะเห็นว่าการระเบิดไม้จะดีกว่านะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นมีดคมซ้ายนะครับ จะเห็นว่ามันจะ ฟันได้คล่องตัวนะครับฟันได้เร็วเพราะว่า มันไม่มีการหนีบนะครับเพราะว่าตัวหน้าคมเนี่ย มันจะระเบิดไม้ให้ไม้ลดการหนีบลงด้วยนะครับ ซึ่งมันจะไม่เหมือนคมเท่ากันนะครับ ดูสภาพคมนะครับ เห็นแล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับถือว่าใช้ได้อยู่นะครับเพราะกระดาษมันชื้นนะครับ อาจจะไม่หวานเพราะว่าคมเนี่ยมันจะไม่หวานตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ ในกรณีที่ฟัน แล้วก็มากรีดกระดาษเนี่ยครับเพราะว่าตัวนี้เป็นคมซ้ายนะครับแต่คมยังเหลืออยู่นะครับก็คือคมยังเหลือพอที่จะกรีดกระดาษได้อยู่นะครับถ้าเป็นกระดาษแห้งๆนะครับ นะครับถ้าเป็นกระดาษแห้งๆก็พอได้อยู่นะ นี่คือ การทดสอบนะ การทดสอบจาก ปารังสองเล่มนี้นะครับ ปารังสองเล่มนี้ก็คือปาคมปารัง มีดซ้ายและปารังคมกลางนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ